สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ก็ผมมา ขอเชิญผู้ชมครับขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่า มหา กฐินสามัคคี เพื่อสมทบ สร้างพระอุโบสถนะครับผมณวัดป่าหนองโก เจริญธรรมตำบลอ่างหินอำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น ครับผม จะมาดูครับผมนะ ทางเข้าลานวัดนะครับผมนะ ทางเข้าวัดนะครับผม เนี่ยตัวเข้าวัดครับผม วัดป่าหนองโกตำบลอ่างหินอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะครับ นะวัดป่าหนองโกนะ นี่นะครับ วัดป่าหนองโกนะอย่าลืมนะครับทอดกฐินวันที่ยี่สิบห้านะครับ <laughs> ทางนะครับผมนะ เลี้ยวซ้ายไปบ้าน น้ำพุเลี้ยวขวาไปบ้านหนองงัวดำนะครับผมนะ อืม
ดำไป อ้อมแบบนี้ ไอ้
อ่าหลวงพ่อกำลังออกบิณฑบาตพอดีครับวันนี้ อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับวันที่ยี่สิบห้านะครับทอดกฐินสามัคคีฮะมหากาศสามัคคีวัดหนองโก วัดป่าหนองโกครับผมเจริญธรรมนะ วัด วัด
ตำบลอ่างหินตำบลอ่างหิน
อ่าตำบลอ่างหินอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะครับผมนะ ดูทางเข้าวัดนะครับมีแต่ต้นไม้ครับเป็นวัดป่าหนองโกนะ ร่มรื่นมากนะครับ เป็นวัดที่ค่อนข้างจะมีต้นไม้เยอะนะครับ ช่วงเช้าจะมีพระบิณฑบาตนะครับผมเช้าๆนะ อ่า พระกำลังบิณฑบาตนะครับผม มาเช้าเลยวันนี้ผมมาถ่ายถ่ายตั้งแต่เช้าหกโมงเช้าครับผมนะ พระกำลังบิณฑบาตนะครับอย่าลืมนะครับวันที่ยี่สิบห้านะครับ ขอเชิญร่วมถ่ายกันทอดกฐินนะครับ มหากาศสามัคคีครับผมร่วมสร้างอุโบสถนะ นะครับผมนะ พระกำลังจะไปบิณฑบาตพอดีแล้วครับผมนะ นะครับอย่าลืมนะครับวันที่ยี่สิบห้านะครับ วัดป่าหนองโกครับวัดป่าหนองโก ไปดูบริเวณภายในวัดนะครับ ทางเข้าวัดเข้าประมาณห้าร้อยเมตรนะครับผมนะ ทางเข้าวัดนะครับผมนะ วัดป่าหนองโกครับผม ทอดกฐินวันที่สิบห้านะครับ วันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้า เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับเวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น.ครับ เรียนเชิญครับผมนะ วัดร่มรื่นมากเลยครับวัดนะ โอ้ต้นไม้เยอะมากครับผมนะ วัดนี้มีต้นไม้เยอะมากครับผมนะดูครับผม อ่าหลวงพ่อกำลังบิณฑบาตครับผม พ่อกำลังบิณฑบาตพอดีเลยครับ สององค์รวมทั้งหมดเมื่อกี้สามนี่เป็นห้าองค์แล้วนะ นะครับผมวันที่ยี่สิบห้าอย่าลืมนะครับร่วมบินอ่าร่วมทำบุญ ทอดกฐินสามัคคีมหาอากาศนะครับ ฮะ วันที่ยี่สิบห้านะครับเดือนตุลาคมนะฮะสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ หลวงพ่อกำลังบิณฑบาตพอดีนะครับผมนะ ตอนเช้านะครับผมนะ วัดร่มรื่นมากเลยครับโอ้โหต้นไม้เยอะมากเลยครับผมวัดนี้นะ สดชื่นมากครับผมเช้าๆนะอากาศนะ มาในวันฝนตกด้วยนะครับผมนะเช้าๆฝนตกลงเม็ดนิดหน่อยนะ โอ้วัดร่มรื่นมากเลยครับผมดูดูนะ ทิวทัศน์สวยงามมากครับผม อือหือ สมุนเพียบเลยฮะสมุน สมุนเพียบเลยครับผม โอ้สมุนเพียบเลยครับผมนะ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับผมนะขออนุญาตนะครับผมนะ ขออนุญาตครับผม นะ นะครับผมนะวัดป่าหนองโกนะครับผมนะ วันที่ยี่สิบห้านะครับผมนะ วันที่ยี่สิบห้านะครับ เดี๋ยวครับผมนะโอ้โหร่มรื่นมากครับผมวัดนะ ต้นไม้เยอะมากครับผม ต้นไม้เยอะมากนะครับ ครับผมนะ โอ้ หน่วยรักษาความปลอดภัยเยอะมากเลยครับผมนะมาเป็นสิบเลย <laughs> วัดป่าหนองโกครับผมนะดูครับ นี่ครับผมนะ ร่มรื่นมากร่มรื่นมากครับผมนะ วัดป่าหนองโกยี่สิบห้าครับผมนะ ทอดกฐินครับผมมหากาสามัคคี ร่วมสร้างอุโบสถนะครับผมนะฮะ นะครับ โอ้ร่มรื่นมากครับผมลานภายในก็ร่มรื่นนะ นะครับผม เดี๋ยวจะไปดูโบสถ์กันนะครับผมนะโบสถ์ที่จะ ทอดพระป่ามหากาศสามัคคีเพื่อสร้างอุโบสถนะครับเรามาดูกันนะครับ ครับผมนะ มาเป็นสิบเลยครับผมนะพี่น้องครับ หมุนเพียบเลยครับผม เอาเลยครับถึงแล้วครับถึงที่แล้ว เอาละครับพี่น้องครับ ถ่ายอุโบสถก่อนครับ มาดูครับอุโบสถนะนี่ครับอุโบสถนะ อุโบสถนะครับผมนะ นี่ครับผมอุโบสถนะ อุโบสถอุโบสถนะครับผมนะ กว้างมากครับผมนะบริเวณวัด นะครับผมนะ ครับอุโบสถนะ โอ้หลังใหญ่มากนะครับผมนะ อุโบสถอุโบสถนะครับดูครับ ร่วมสร้างอุโบสถนะดูครับผมนะ บริเวณวัดกว้างมากนะครับผมนะ ดูรอบๆครับดูรอบๆ